สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 15 เดือน 7 2566 กันนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของเฮนโดเตรียมลาและใครคือกัปตันคนใหม่อันเช่เผยปรับทัพซีซั่นหน้าและเรื่องของแมนยูโดนปรับกฎการเงินพร้อมแล้วไปฟังครับ เฮนโดเตรียมลาและใครคือกัปตันคนใหม่ทีมลิเวอร์พูลต้องเตรียมแผนปรับเปลี่ยนหากัปตันทีมคนใหม่ถ้าหากจอร์แดนเอนเดอร์สันเตรียมอำลาทีม เฮนเดอร์สันได้รับความสนใจจากทีมอันอันติฟัตที่มีสตีเวนเจอร์ราร์ดเป็นกุนซืออยู่โดยเตรียมยื่นข้อเสนอ 700,000 ปอนด์ราว 29.40 ล้านบาทต่อสัปดาห์ให้กับเฮนเดอร์สันพิจารณา ถ้าหากมองหากัปตันคนใหม่เฟอร์กิล ฟานไดค์คือคนที่เหมาะจะมาแทนที่มีความเป็นผู้นำและสามารถคุมแนวรับได้เจ้าตัวเองยังเคยรับปลอกแขนกัปตันทีมมาแล้วเวลาที่สโมสรไม่มีเฮนเดอร์สันและเจมส์มิลเนอร์ลงสนาม แต่หากไม่ใช่ฟานไดค์ก็ยังมีอย่างพ่อหมีอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูนอกจากนั้นยังมีแอนดรูว์โรเบร์ตสันก็เป็นคนที่มีบทบาทในห้องแต่งตัวและเป็นคนที่รักของเพื่อนๆในทีมที่สำคัญเขายังเป็นกัปตันของทีมชาติสกอตแลนด์อีกด้วย มองมาที่คนสุดท้ายก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์นักเตะที่มีวัยวุฒิสูงที่สุดแต่ว่าซาลาห์ไม่ใช่คนประเภทส่งเสียงโวยวายไม่ได้คนดุดันเหมือนกัปตันเฮนโดถ้าแบบนั้นก็จะขึ้นอยู่กับคล็อปกุนซือที่เลือกซาลาห์ผู้นำที่เน้นแสดงผลงานมากกว่าส่งเสียงกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม แล้วชาวหลังไมค์คิดว่าใครเหมาะเป็นกัปตันทีมถ้าหากจอร์แดนเฮนเดอร์สันต้องโบกมืออำลาทีมไป อันเช่เผยปรับทัพซีซั่นหน้าคาร์โล อันเชลอตติกุนซือของทีมเรอัลมาดริดได้มาเปิดเผยจะมีการปรับแผนระบบของทีมใหม่ที่แตกต่างจากเดิมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ อันเชลอตติกำลังอยู่ในช่วงเตรียมทีมสำหรับลุยศึกฤดูกาลหน้าหลังฤดูกาลล่าสุดไม่สามารถป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลาลิกาสเปนได้โดยคว้าไม่ได้เพียงแชมป์โกปาเดเลกับสโมสรโลกเท่านั้นโดยทางคาร์โล อันเชลอตติได้ออกมากล่าวไว้ว่าปีนี้เราจะเล่นในระบบที่แตกต่างออกไปเราไม่สามารถยืนระบบที่เราใช้ในหลายปีหลังและทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แต่เราจำเป็นต้องหาทางการเล่นใหม่และจะมีโปรแกรมไปอุ่นเครื่องด้วยกัน4นัดโดยในโปรแกรมแรกจะเจอกับทีมเอซีมิลานที่ลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้และอันเชลอตติก็มีการกล่าวเสริมในการทัวร์ครั้งนี้ไว้ว่า เหตุผลสำหรับทัวร์นี้มีหลากหลายทั้งการเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลใหม่ได้สัมผัสสนามที่ยอดเยี่ยมได้พบปะแฟนบอลในสหรัฐและต้องเล่นในแบบจริงจังเพื่อทดลองทีมว่าเป็นอย่างไร แมนยูโดนปรับกฎการเงิน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนทางสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าปรับเงินหลังทำผิดกฎการเงิน หรือ Financial Fair Play เนื่องจากงบดุลสโมสรขาดดุลตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2022 ทำให้โดนปรับไปทั้งหมด 300,000 ยูโร หรือราว 11.40 ล้านบาท โดยทาง CFCB ได้ตรวจเจอว่าแมนยูต้องประสบปัญหาขาดทุนเล็กน้อย เนื่องจากการทำธุรกิจเกี่ยวกับข้องกับฟุตบอล ซึ่งรวมถึงการซื้อขายนักเตะ ค่าจ้างและภาษีสังคม โดยทางยูฟ่าได้ออกมาแถลงการณ์ไว้ว่า ไม่ว่าจะผิดหวังกับผลการตัดสิน แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยอมจ่ายค่าปรับกับสิ่งที่ยูฟ่ารับทราบว่ามีการละเมิดทางเทคนิคเล็กน้อยของกฎ Financial Fair Play ที่บังคับใช้ก่อนหน้านี้ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงวิธีที่ยูฟ่าปรับเปลี่ยนสำหรับการขาดทุนในช่วงโควิด -19 ช่วงระยะเวลาการรายงานปี 2022 ซึ่งอนุญาตให้เรารับรู้ตัวเลขเพียง 15 ล้านยูโร ราว 570 ล้านบาท จากจำนวน 281 ล้านยูโร ราว 10,678 ล้านบาท ของรายได้ที่สูญเสียไปในช่วงระหว่างที่มีการแพร่ระบาดภายใต้การคำนวณของ FFP หลังจากที่โรคระบาดผ่านพ้นไป รายได้ของสโมสรฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง และคาดการณ์ว่าจะแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในปีงบประมาณปัจจุบัน สโมสรยังคงสนับสนุนการบังคับใช้กฎอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมความยุติธรรมทางการเงิน และความยั่งยืนของวงการฟุตบอลในประเทศและยุโรป ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ